วันนี้ผมจะพามาชมกระบะแบรนด์หลักยกสูงตัวท็อปสุดเป็นเกียร์ออโต้ที่สำคัญคันนี้ออกรถ0 บาทจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ผมก็มีกระบะแบรนด์หลักสีขาวเดิมโรงงาน4ประตูนะครับผมคันนี้บอกไว้ก่อนว่าคันนี้ขายโคตรถูกที่สำคัญได้เกียร์ออโต้นะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น TOYOTA HILUX VIGO Champ Double Cab เครื่อง 3,000 นะครับผม Prerunner DVD ออโต้นะครับผมปี 2012 คันนี้ผมเปิดราคาเพียง 439,000 บาทนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผม นี่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย ตัว Prerunner เครื่อง 3,000 VN นะครับผมต้องมีจมูกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าช่วยระบายความร้อนได้ดีมากนะครับผมถ้ามีจมูกตรงนี้ อ่ะโอเค แล้วเรามาต่อด้านข้างกันนะผมด้านข้างตัวสูงก็จะมีซุ้มล้อที่ใหญ่แบบนี้นะครับผมล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะนี่ เป็นล้อสีดำ นะครับผมนี่หล่อๆไปเลย แล้วก็ด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะเขียนสัญลักษณ์คำว่า Hilux 3.0 D4D นะครับผม VN Turbo นะ มีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้านหลังกันต่อนะครับผมนี่ด้านหลังก็ยังสวยๆมีสติกเกอร์ Prerunner มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วคันนี้ บอกได้คำเดียวว่าข้างหลังออปชั่นก็ค่อนข้างจัดเต็มนะครับผมข้างหลังก็จะเขียนคำว่าโตโยต้ามีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยมีไฟเบรกจุดที่3นะครับผมเป็นตัว G นะครับผม นี่ตัวท็อปสุดมีเซ็นเซอร์หลังมีท่อออกปลายให้นะครับผม เสียงไม่ดังหนวกหูแน่นอนนะครับผมคันนี้ก็สวยโอเคเดี๋ยวเรามาต่อภายในกันต่อครับว่าจะสวยแค่ไหนตามผมมาเลยครับโอเคครับเรามาถึงด้านข้างในกันแล้วนะผมจะเป็นเบาะหลังนะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะผมนี่สีครีมนะผม เบาะยังใหม่ๆเลยนะผมนี่สวยๆนะ แล้วก็ดูนะผมเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากภายในไม่โทรมนะผมโอเคเดี๋ยวมาต่อด้านหน้ากันเลยนะครับผม ด้านหน้านี่ผมให้ลูกค้าดูเลย นี่ ด้านหน้านะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ พวงมาลัย multifunction นะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเป็นตัว G กูดนะครับผมนี่ ก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อย นะผมตามที่ผมเคยแจ้งไปสามารถโทรเข้าโทรออกรับสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ไมล์เป็นไมล์อยู่ที่ 131,488 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ก็คันนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าสวยสวยงามมากนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน อ่ะโอเคภายในก็มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันต่อครับ โอเคครับเรามาถึงภายในห้องเครื่องกันแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมเป็นเครื่อง 3,000 นะคันนี้ก็มีเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อยห้องเครื่องเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากไม่เยิ้มไม่ควรนะครับผมคันนี้ก็คือรถดี ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับผมคันนี้ก็ถ้าใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX VIGO Champ Double Cab เครื่อง 3,000 Prerunner DVD Auto ปี 2012 นะครับผมคันนี้บอกได้คำเดียวว่าลูกค้าคนไหนซื้อไป โคตรถูกนะครับผมเพียง 439,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,200 บาทนะครับผมอ่ะของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะครับผม 1 ประกันภัยบนท้องถนนแถมไปเลย 1 ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจัดค่าโอน 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 5 ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 นะครับผมน้องแบงค์ยินดีให้บริการยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ